สวัสดีครับผม DJAEAเกิดเพราะปากนะครับในช่อง YouTube ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ฮะผมมีแปดเหตุผลนะของคนที่ไร้ความสุขง่ายๆมาฝากกันครับเขาบอกว่าแปดเหตุผลของคนที่ไร้สุขทุกข์ง่ายนะมีอะไรบ้างลองฟังกันดูฮะคุณเนี่ยย่ำคิดในเรื่องเดิมๆซ้ำๆตลอดเวลาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะฮะสองครับคุณคิดถึงแต่สิ่งที่ขาดตลอดเวลาสามคุณทนเห็นคนที่มีมากกว่าคุณไม่ได้สี่คุณพยายามเปลี่ยนแปลงอดีตห้าคุณพยายามควบคุมผู้อื่นครับหกคุณต้องการเป็นที่หนึ่งในทุกด้านหรือว่า perfect นะฮะเจ็ดครับคุณคาดหวังในตัวผู้อื่นสูงเกินไปแปดครับคุณแคร์สังคมจนไม่เป็นอันทำอะไรครับ ถ้าคุณมีแปดข้อนี้ลองสำรวจตัวเองนะวันนี้เรามีวิธีแก้ไขด้วยครับคือ ถ้าเราเป็นอย่างแปดข้อนั้นนะวิธีแก้ไขคือฝึกสมาธิให้คุณผู้ฟังเช่นนั่งสมาธิสวดมนต์นะฮะตามถนัดนะหรือว่าฟังเพลงคลาสสิกนะเพื่อที่จะฝึกจดจ่อกับปัจจุบันนะครับคิดถึงแต่สิ่งที่รักครับสิ่งที่มีแล้วก็ขอบคุณครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยคุณก็มีตาที่มองเห็นมีลูกที่น่ารักนะครับยินดีชื่นชมกับผู้อื่นครับเวลา เขามีสิ่งที่คุณอยากได้นะเพราะว่านั่นเนี่ยจะทำให้คุณดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณครับกฎแห่งแรงดึงดูดนะสิ่งที่ควบคุมได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือความคิดของเราเองครับความคำสอนของคุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะฮะอย่าพยายามควบคุมใครครับให้เป็นอย่างใจเราเนี่ยคาดหวังในตัวเองจะดีกว่าไหมครับพัฒนาตัวเองเนี่ยให้เก่งขึ้นดีกว่าคาดหวังให้คนอื่นเนี่ยทำอย่างที่ใจเราคิดครับยอมรับความจริงครับว่าคุณเนี่ยไม่ได้ perfect ในทุกๆเรื่องครับแล้วก็ไม่มีทางเก่งในทุกเรื่องนะฮะแล้วก็ไม่มีใครบนโลกนี้เนี่ยจะเป็นจะ perfect ได้ทุกๆเรื่องเช่นเดียวกันนะครับหยุดรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นครับว่าเขาจะคิดยังไงกับคุณนะชีวิตมันเป็นของคุณครับอย่าให้ใครมาบงการเนี่ยขอให้ทุกๆคนเนี่ยมีความสุขง่ายๆกับสิ่งเล็กๆรอบตัวเราครับอย่าคาดหวังความสุขนะอันนี้เนี่ย perfect ที่สุดแล้วครับขอบคุณนะซา เพจนะฮะ เกลาไปพร้อมกันครับ